รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
คดีหลอกกู้เงินออนไลน์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คนหูหนวกต้องรู้ชวนดูคดีรอบตัวค่ะ เวลาที่เงินไม่พอใช้ หลายๆ คนก็คงคิดถึงการหยิบยืม หรือการกู้เงินใช่ไหมคะ ยิ่งตอนนี้มักจะมีข้อความชักชวนให้กู้เงินออนไลน์ ส่งเข้ามาในโทรศัพท์มือถืออยู่บ่อยๆ การกู้เงินลักษณะนี้เชื่อถือได้จริงหรือไม่ ก่อนจะกดลิงก์กู้เงิน มาดูตัวอย่างเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
เฮ้ย จะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่างวดรถมอไซค์ล่ะเนี่ย ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม ใครส่งข้อความมา
ขอแสดงความยินดี ท่านได้รับวงเงินกู้ยืม 100,000 บาท
กู้เงิน น่าสนนะเนี่ย
MMB กู้ด่วน สวัสดีค่ะ ติดต่อกู้เงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องการกู้จำนวนเท่าไหร่คะ
30,000 บาท
ขั้นตอนแรก ท่านจะต้องเปิดบัญชีและส่งเอกสารยืนยันตัวตนก่อนนะคะ ทั้งนี้มีค่าดำเนินการ 1,000 บาท ส่วนนี้ท่านจะได้คืนพร้อมกับเงินกู้ กรุณาชำระเงินค่ะ
โอ้ย นั่นเหลือเงินอยู่ 5,000 แต่เงินมันก็ต้องใช้นะ เอาวะ จ่ายก็จ่าย
กรุณากดลิงก์แล้วกรอกข้อมูลเพื่อเปิดบัญชีค่ะ
ใส่ข้อมูลเพื่อเปิดบัญชี โอ้ย เรียบร้อย รออีก3 วันเงินก็เข้าแล้ว เฮ้ย ครบ3 วันแล้วนี่นา เงินจะมาแล้ว ทำไมเงินยังไม่เข้าวะเนี่ย ลองถามเจ้าหน้าที่ดูแล้วกัน 3 วันแล้วยังไม่ได้เงินครับ
จากการตรวจสอบทางเราได้ทำการโอนเงินที่ขอกู้ไปให้แล้วจำนวน 30,000 บาทนะคะ
ไม่มีครับ
เจ้าหน้าที่ขอทราบเลขที่บัญชีอีกครั้งค่ะ
893-2-79478-3
จากการตรวจสอบพบว่าเลขที่บัญชีที่ท่านกรอกในระบบคือ 893-2-79478-2 ค่ะ
เฮ้ย ผิดได้ยังไงเนี่ย โอ้ย เวรกรรม ทำยังไงครับ
ในส่วนนี้ต้องมีค่าธรรมเนียมในการแก้ไขเลขที่บัญชี 2,000 บาทค่ะ
โอ้ย โดนอีก2,000โอ้ย อะไรกันวันนี้
หากจ่ายค่าธรรมเนียมตอนนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการแก้ไขภายในวันนี้เลยค่ะ
ไม่กู้แล้วได้ไหม
หากต้องการยกเลิกจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการยกเลิกสัญญาเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทเนื่องจากคุณบัญญัติได้ทำสัญญากู้เงินกับทางเราแล้วค่ะ
โอ้ย อะไรกันเนี่ย ตายตายตาย จะหมดตัวอยู่แล้ว 30,000ก็ยังไม่ได้สักบาท ได้เงินวันนี้ไหม ต้องใช้เงินวันนี้ ได้เงินวันนี้ไหม ตอบด้วยครับ ไม่อ่านข้อความแล้ว ผมโดนหลอกใช่ไหมเนี่ย
โดนหลอกแน่นอน 100% เลยค่ะสำหรับการหลอกให้กู้เงินออนไลน์ ยังมีกลโกงอีกหลายอย่างที่มิจฉาชีพมักใช้กับเหยื่อ ไปดูคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกันค่ะ
สำหรับการหลอกกู้เงินทางออนไลน์นะครับจะมี 2 รูปแบบใหญ่ๆครับรูปแบบที่1นะครับจะเหมือนกับในเหตุการณ์ตัวอย่างเลยครับมิจฉาชีพจะหลอกให้เหยื่อโอนเงินเปิดบัญชีนะครับหรือเสียค่าธรรมเนียมในการกู้เงิน หรือค่าดำเนินการอื่นๆอีกมากมายนะครับโดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาเมื่อมิจฉาชีพได้เงินไปจนพอใจแล้วนะครับหรือเหยื่อเนี่ยรู้ตัวแล้วก็จะทำการตัดการติดต่อไปทันทีครับ ส่วนในรูปแบบที่2นะครับจะมีการให้กู้เงินจริงๆครับแต่อยู่ในลักษณะการกู้เงินที่ผิดกฎหมายครับหรือกู้เงินนอกระบบและคิดดอกเบี้ยที่แพงมากๆนะครับจนเหยื่อเนี่ยจ่ายไม่ไหวครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับมิจฉาชีพมักจะให้เหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเงินกู้ลงในโทรศัพท์มือถือนะครับโดยแอปนี้นะครับก็เป็นแอปที่อันตรายมากๆเพราะเมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับมิจฉาชีพก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์ของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ติดต่อนะครับรูปภาพหรือข้อมูลสำคัญอื่นๆที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์จากนั้นนะครับมิจฉาชีพก็จะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อทำสิ่งที่ไม่ดีต่อไปครับ อย่างเช่นเมื่อผู้เสียหายไม่ได้จ่ายเงินคืนเพราะไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยนะครับที่แพงมากๆมิจฉาชีพก็จะทำการโทรไปหาคนรู้จักของผู้เสียหายครับเพื่อทำการประจานและพูดด้วยถ้อยคำหยาบคายสร้างความน่าอับอายนะครับให้ผู้เสียหายจนผู้เสียหายเนี่ยต้องพยายามหาเงินมาใช้คืนครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไปกู้เงินนอกระบบมาเหรอคะ แล้วจะคืนเขายังไง เขามาตามทวงขนาดนี้แล้วอะ
ปัจจุบันนี้แอปกู้เงินแบบผิดกฎหมายถูกพัฒนาให้มีหน้าตาและชื่อที่คล้ายคลึงกับแอปพลิเคชันของธนาคาร และบางแอปก็พัฒนาให้ดูดี ดูน่าเชื่อถือ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันจะหลอกลวงไปทั้งหมดนะคะ หากใครอยากรู้ว่าแอปพลิเคชันนั้นถูกกฎหมายหรือไม่ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แต่ถ้าตอนนี้ใครถูกหลอกแล้ว และอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไร เรามีคำแนะนำค่ะ
ในกรณีเมื่อถูกหลอกนะครับก่อนอื่นให้เก็บหลักฐานเพื่อนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักใกล้บ้านได้เลยครับโดยหลักฐานสำคัญนะครับคือประวัติการแชทประวัติการโอนเงินและหน้าโปรไฟล์ของคนร้ายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบปากคำท่านนะครับซึ่งกระบวนการการสอบปากคำนี้ท่านสามารถใช้ล่ามภาษามือเพื่อช่วยในการสื่อสารได้ครับ หลังจากการสอบปากคำแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทำการอายัดบัญชีคนร้ายและส่งไปที่ธนาคารรวมถึงออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับหรือเจ้าของบัญชีที่เราโอนเงินไปให้มาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่หากเจ้าของบัญชีไม่มานะครับพนักงานสอบสวนก็จะขอศาลออกหมายจับครับ
การสื่อสารระหว่างคนหูหนวกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในกระบวนการแจ้งความนั้น คนหูหนวกสามารถใช้ล่ามภาษามือได้2รูปแบบนะคะ คือ 1. ยื่นขอรับบริการล่ามภาษามือจากหน่วยจัดบริการล่ามภาษามือตามพื้นที่ของท่าน เพื่อไปแปลให้ที่สถานีตำรวจ โดยวันและเวลาการขอจองล่ามขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละหน่วยจัดบริการค่ะ หรือ 2. ใช้บริการระบบล่ามภาษามือทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ซึ่งเปิดให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถึงแม้ว่าจะแจ้งความได้ แต่วิธีการที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ แล้วจะป้องกันไม่ให้ถูกหลอกได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ตำรวจมีเทคนิคมาบอกค่ะ
ง่ายๆเลยครับท่านต้องเตือนตัวเองเอาไว้เสมอนะครับถ้าหากเราเนี่ยต้องการกู้เงินจะไม่มีการจ่ายเงินไปก่อนแล้วค่อยได้เงินนะครับถ้าเมื่อไหร่จะต้องมีการจ่ายเงินก่อนถึงจะได้กู้เงินนะครับแสดงว่าท่านกำลังโดนหลอกแล้วครับ แต่ถ้าปลอดภัยที่สุดนะครับควรกู้เงินกับสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
ผมเครียดครับ ที่โดนหลอกเสียเงินไปครั้งนี้ ตอนเนี้ยผมจำแล้วครับ ต่อไปถ้าอยากจะกู้เงินแล้วจะต้องให้โอนเงินไปก่อน ผมไม่เอาแล้วครับ แล้วถ้าสมมติมีข้อความ SMS ส่งเข้ามาทางโทรศัพท์ เรื่องสนใจกู้เงิน แล้วต้องกดลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ ไม่เอาแล้วครับ
และนี่คือเรื่องที่คนหูหนวกต้องรู้เกี่ยวกับคดีหลอกกู้เงินออนไลน์ค่ะ จำให้ขึ้นใจนะคะ ไม่โอนก่อนกู้ ถ้าหากจำเป็นต้องกู้เงินออนไลน์ และจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันกู้เงิน ควรตรวจสอบให้ดีก่อนว่า ถูกกฎหมายหรือไม่สำหรับเงื่อนไขในการกู้เงินของแต่ละสถาบันการเงิน อาจจะแตกต่างกันไป ควรตรวจสอบโดยตรงจากสถาบันการเงินนั้นๆค่ะ